คือตอนแรกอ่ะคือทุกคนจะเห็นผมอะไปซื้อที่ไอคอนสยามนะเว้ยแต่รู้ไหมทุกคนว่ามันเกิดอะไรขึ้น นี่นี่นี่ทุกคนรู้ไหมว่าไอ้ติ่งติ่งเนี่ยมันมาจากไหน เอ้าสวัสดีครับทุกคนผม teamsolostar นะครับผมวันนี้เนี่ยผมจะไปซื้อโทรศัพท์ใหม่นะครับผมซึ่งวันนี้เนี่ยผมจะมาซื้อที่ terminal พระรามสามนะครับผมคือตอนแรกอ่ะคือทุกคนจะเห็นผมอะไปซื้อที่ไอคอนสยามนะเว้ยแต่รู้ไหมทุกคนว่ามันเกิดอะไรขึ้น วันนี้ร้อนมากเลยนะครับทุกคนผมก็อยู่ที่ไอคอนสยามนะครับวันนี้ผมว่าผมจะไปซื้อ iPhone ใหม่นะครับผมคือด้วยความที่ว่าทุกคนดู iPhone เครื่องเก่าผมนี่สิโอ้โห มันช่างเก่าเยินอะไรขนาดนี้นะครับทุกคนผมก็เลยจะไปซื้อ iPhone ใหม่นะก็เราจะเป็นยังไงไปดูกันนะครับผมก่อนที่เราจะไปเนี่ยอย่าลืมกดไลค์กด subscribe ให้ผมกันด้วยนะครับแล้วเราไปเลยครับผม อ๋อตอนนี้เราก็อยู่ที่หน้าศูนย์ Apple กันแล้วนะครับผมวันที่ผมมาเนี่ยค่อนข้างเนี่ยจะโชคดีนิดนึงนะผมก็คือมันเป็นวันที่แบบคนค่อนข้างน้อยอะนะเออมันเป็นวันที่คนค่อนข้างน้อยนะก็มันจะเป็นยังไงก็ไปดูกันเลยนะครับผมไป นั่นแหละครับท่านผู้ชมตามที่คลิปเห็นเลยก็คือมันไม่มีของอะนะเออผมก็รีบรีบแบบรีบกลับมาที่เทอร์มินอลแล้วก็แบบรีบไปซื้อของรีบไปอะไรเงี้ยรีบไปแบบรีบไปจองเครื่องแล้วก็ได้เครื่องอะไรอย่างนี้แล้วอะนะก็คือมันจะเป็นยังไงในวันนี้เราก็ไปดูพร้อมๆกันนะครับตอนที่เราจะไปเนี่ยอย่าลืมกดไลค์กด subscribe ให้ผมด้วยนะครับผมโอเคแล้วเราไปดูกันเลยนะครับผม
เอาละฮะทุกคนวันนี้เสี่ยเขากำลังยืนมองบางอย่าง ระหว่างรอ iPhone นะฮะ มาดูกันครับว่ามันจะเป็นไง
ครับผม สี่ Pro Max นะ
แต่ลูกค้าเช็คเครื่องนะคะ ตัวนี้ก็จะเป็น
อ่า
สิบสี่ Pro Max หนึ่งร้อยยี่สิบแปดสีทองนะ ขออนุญาต
ได้ครับ
ตัวนี้เช็คสภาพเครื่องภายนอกก่อนเปิดเครื่องนะคะ
ครับ ผมผมขอเปิดดู คือ นี่นะสิบสี่ Pro Max นะครับทุกคน นะ อืม
เป็นไงบ้างครับ
ก็ปกติอ่ะไม่มีปัญหา
อ่าดี
ไวไฟร้านเรา
มาแล้วทุกคนมาแล้วมาแล้ว
ขอดูรหัส Wi-Fi ร้านหนึ่งสามศูนย์แปด
มาแล้ว เริ่มแล้วครับ
ไม่ผมผมพยายามถ่ายไม่ติด
ก็
เรากระซิบก็ได้
เราไม่ต้องรีบไปหมดแล้ว
เฮ้ยเปิดเร็วจังวะ
อุ้ยมาแล้วทุกคน
มาแล้ว เลื่อนได้เลยเนาะ
ค่ะเลือกภาษาได้เลยค่ะ
ภาษาไทยครับ
กล้องสั่น
ผมภาษาไทยค่ะ
แล้วก็ไทยเนาะ โอเคครับ อันนี้ยังไง
เดี๋ยวรบกวนรอสักครู่นะคะ
อันนี้มีย้ายเอ่อข้อมูลจากเครื่องไปไหมครับ
ได้ครับ
โอเค
เดี๋ยวหนูขออนุญาตใส่ Wi-Fi นะคะ
ได้ครับ
ก็นานผมมองไม่เห็น
<laughs>
ปิดไปเลยปิดไปเลย
ตอนอันนี้ไม่ต้องปิดก็ได้แต่ว่าเดี๋ยวตัดออก เดี๋ยวตัดออกเลยเพราะว่าตัดออกง่ายกว่า
โอเค หายไปนาทีกว่าไม่บอกเลย
เฮ้ยไม่เป็นไร สองชั่วโมงก็เคยอัดแล้ว
เมมล้นอ่ะกูบอกให้
โอเค
จริงปะ
ไอ้เมมกูสิบสี่จิกเลย
โอ้ เดี๋ยวตามไปเพื่อนเดี๋ยวกูใช้ Android มาทั้งชีวิตเดี๋ยวกูไป iPhone กูไม่ไหวแล้ว
เลย
จะระเบิดแล้ว <laughs> โยกเนี่ย
เรียบร้อย โอเคครับทุกคนเดี๋ยวเรา test กล้องกันดูก่อนได้นะอ่า Dynamic Island นะทุกคน Dynamic Island เราจะลองกันก่อนที่ อัดเสียง เสียงนะครับทุกคน ดำเนินการต่อ เราจะใช้ระหว่างแอป Dynamic Island ฮัลโหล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  โอเคใช้ได้ โอเคใช้ได้ทุกทุกคนอันนี้ใช้ได้เลย ส่วนตรงนี้ โอเค พวก เข็มทิศ อ่า
กันสั่น
พวกนี้ใช้ได้
กล้องกันสั่นไงเทสยัง
โอเค
ระบบกันสั่นอ่ะกล้องข้างหลัง
กันสั่น
เขาถ่ายอ่า กันสั่น
โอเคใช้ได้กันสั่นใช้ได้
โอเคไม่แย่ ไม่แย่ไม่แย่
ไม่แย่ต่อไปก็ เอ้ยไม่ใช่อันนี้ตรงนี้เฮ้ย ต้องต้องเลื่อนลงมาอย่างเงี้ยเออ พวกหน้าจอแสง เอ๊ะทำไมมันไม่สูงสุดแค่นี้เอง พวกเสียงอะใช้ได้ไหมเสียง
ลอง test ดิ
เสียงกัน
อ่ะเปิดพี่โจ
อ๋อกดผิดกดผิดกดผิด
เอ้า โอ้แทนเลย
ใช้ไม่เป็นเนาะ
อ๋อโอเคไม่อย่าพูดสิกู Android ทั้งชีวิตเดี๋ยวกูไป iPhone หนักกว่ามึงอีกนะ
โอเคใช้ได้เสียงใช้ได้โอเค
โอเค เออ
มีอะไรอีก มีอะไรอีกไหมไม่มีนะครับ
ค่ะมีตาม list นี้ด้วยนะ
แดน
ตัว list ก็จะมีตัวเพิ่มเสียงลดเสียง แล้วก็จะมีตัวสั่นด้านข้างนะครับ แล้วก็จะมีตัวตัวน็อตด้านล่าง แล้วก็ตัวหน้าจอพิกเซลลูกค้าลอง
โอเค
เทียบดูข้อมูลก่อนก็ได้ค่ะ ว่าตัวใน checklist มันสามารถใช้งานได้ไหม
E F Pixel
เยอะมากเลยทุกคน อ่านให้ท้ายก็อ่านไม่ออก
ลองเช็คดูตัว IMEI ก็ได้ด้วยก็ได้ค่ะ ว่าตัว
อีมี่ตรงกันไหม
ใช่ค่ะ ตัว IMEI จะอยู่ด้านหลังของกล่อง ขออนุญาตนะคะ จะเป็นตัวนี้ ถ้าเป็นตัว IMEI หลักจะเป็นตัวนี้ จะเป็นตัวด้านล่าง
ก็จำ
เป็นตัวมันจะตัวเล็กนิดนึงจะเป็นตัวสามลูกค้าลองดูก่อนก็ได้ค่ะว่า
ง่ายๆ อีมี่
ตัว IMEI ตัวหลัก
ประมาณนี้นะทุกคน อันนี้คือ
เชียงกง
เชียงกง
กับเอ่อลัมโบกินี่อยู่ด้วยกัน
อันนี้รับเป็นเงินสดไหมครับผม
ได้ค่ะ
โอเคครับเอ้ยแต่ถ้าโอนน่าจะเร็วกว่าเงินสดหรือปะ
ไม่มึงกดเงินสดมาแล้วมึงจะ
เออ เออก็จริง
บ้าไม่งั้นเราคงไม่เสียเวลายืนกดเงินมาตั้งนาน
เออจริง นี่นะครับทุกคนก็ถึง
เวลาที่จะย้ายจาก
เวลาการ
Honda Wave ไป Lamborghini นะ
ไม่ใช่ครับ
ไม่ใช่เหรอโทษ
<laughs> มันคือการย้ายข้อมูลจาก iPhone เครื่องนี้มาที่ iPhone เครื่องนี้นะครับผม
ก็ดีแล้ว เลขถือว่าเลขสวยด้วยแหละ อันนี้อะไรอันนี้อันนี้ iPhone อะไรนะเจ็ด
อันนี้ iPhone เจ็ด
อ่า
Plus อันนี้สิบสี่ Pro Max
เจ็ด Plus ไปสิบสี่ Pro Max นะครับ
โอ้โห เลขอย่างสวย
เลขสวยด้วยเจ็ดเจ็ดเจ็ดสองสิบสี่
เจ็ดเจ็ด นี่นี่นี่ทุกคนรู้ไหมว่าไอ้ติ่งติ่งเนี่ยมันมาจากไหน
มาจากไหนครับ
อันนี้ iPhone เจ็ด อันนี้ สิบสี่ ใช่ไหมนี่
ขอบคุณมากครับ ขอบคุณมาก
นี่ไง
ไม่ได้ประโยชน์เลย
ไม่ก็มันมีสองกล้องอันนี้ก็มีสองกล้องใช่ไหม
อ๋อฮะ อ่าอ่าอ่าเข้าใจ
เออ มันแถบเหมือนกันเลยเอ้ยมันแถบมาอันนี้คือเจ็ดอันนี้คือสิบสี่มาห่างกันเจ็ดรุ่น
อืม อืม
แล้วแล้วตอนเจ็ดตอนเจ็ดก็เพิ่งมีใหม่คือ iPhone สองกล้อง
อ่า ใช่
อ่า อันนี้ก็เพิ่งมีใหม่เป็น Dynamic Island เป็น iPhone สิบสี่ รุ่นแรก
อืมอืม
ทั้งสองรุ่นเลย
แต่ว่านี่มันเดจาวู
นี่มันไม่ใช่เดจาวูทุกทุกคน มันไม่ใช่เดจาวู
มันคือ
มันคือ Apple นะครับทุกคน เออแต่ผมก็จะได้ใหม่แล้ว สุดยอดเลยครับทุกคน งั้นเดี๋ยวเราค่อยกลับมารับของกันนะครับผม ตอนนี้เราก็ไปกินอะไรกันก่อนนะทุกคน แล้วเจอกันนะครับ
Three twenty-eight A M.
นี่ฮะ ได้แล้วนะครับทุกคน
แล้วลูกค้าลองใส่ตัว password
ได้ครับตามจาก
สีหน้าคนได้ iPhone ใหม่นะ อืมเห็นจะลูกกระตา
อันนี้ ลงไม่ได้ไม่รู้ลงทำไม ผมต้องรออันนี้
นี่ทุกคน่โคตรสวยแล้วซูม
นี ของจริงอะสวยกว่าทุกคนนะ
เห็น คนหล่อคนหล่อเอาหน่อยเอาหน่อย
นี่คือ
การย้ายซิมนะครับ
การย้ายขั้นสุดท้ายของ iPhone เครื่องนี้นะฮะ แล้วเราก็จะย้ายมา
บุมบุมบุม <laughs> มาอยู่ที่มือตอนไหนวะ
เออ
โอ้มือไวเลยพี่ก๊อต
เออมาอยู่ที่มือตอนไหนวะ เดี๋ยวใส่ไหนใส่นี่ นี่คือการย้ายครั้งสุดท้าย
เอาเคสออกมาเลยก็ได้ใส่ปึ๊ดจบเอ้ยลืมต้องใส่นี่ก่อน
ต้องใส่
ติดไอไอฟิล์มไอ้นั่นอ่ะเพราะไม่งั้นเคสมันกัดสีไม่สวยเลยถ้าเคสกัดอ่ะ
โอ้
เดี๋ยวสภาพเหมือน vivo กู
ยอุ้ยอุ้ย
ระวังระวัง
ระวังระวัง
เข็มทิ่มสิบสี่สิบสี่ร้องนะบอกให้ บอกให้นะ
ใส่ลงแล้ว
เรียบร้อยเกิดอะไรขึ้น
โอเคนะครับ เอาเป็นว่าสำหรับคลิปนี้น่าจะจบเพียงเท่านี้สำหรับการซื้อ iPhone ของผมนะครับผม ใครชอบกดไลค์ชอบมากกด sub สำหรับวันนี้แน่นอนครับผมขอบคุณมากครับ แล้วเจอกัน เย้
I wanna be the greatest. Everybody on the fake shit. I look around and feel like everybody is the fakest. I make this every day and I'm impatient, hoping one day I blow up from the basement. Statement, the top is so vacant. I don't hear shit that I think is amazing. Waiting for my day when I